สวัสดีค่ะทุกคนปิมเองนะคะ ทักทายจากประเทศจีนค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสรุปค่าใช้จ่าย ระหว่างที่เรามาเรียนที่ประเทศจีนช่วงปี สอง ปี สาม ของนักศึกษาแผน B มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเราก็มาอยู่เป็นปีกว่าๆแล้ว วันนี้ก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้นะคะ ว่าถ้าเรามาเรียนที่จีนช่วง สอง ปีเนี้ยเราต้องเตรียมเงินประมาณเท่าไหร่ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะจะเป็นค่าเทอมนั่นเองค่ะ ค่าเทอมนะคะก็จะเป็นปีเราจะจ่ายเป็นปีเนาะปีละ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย หยวนนะคะ ซึ่งแปลงเป็นเงินไทยก็ต้องดูว่า rate นะช่วงเวลานั้นๆนะคะ คือเท่าไหร่ สมมุติว่า rate สี่กว่าๆเนี่ยก็อาจจะประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าๆหรือว่าถ้าเป็น rate ห้า ห้า ห้ามากแบบ ห้าจุดสอง ห้าจุดสาม อะไรเงี้ยก็อาจจะแพงขึ้นมาหน่อยอาจจะแบบประมาณ แปดหมื่น อะไรอย่างงี้นะคะ ก็ต้องลองเอาไปคูณนะช่วงเวลานั้นๆ ซึ่งเวลาเราจ่ายเงินนะคะ เราก็จ่ายเป็นเงินบาท จ่ายให้กับทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยนะคะเขาจะมีใบจ่ายค่าเทอมมาให้ค่ะถ้าถามว่าเบิกได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นสิทธิ์ข้าราชการก็สามารถเบิกได้ตามปกติ ก็คือปีละไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นกยศก็สามารถเบิกได้เช่นกัน สูงสุดปีละไม่เกิน หกหมื่น บาทค่ะ ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือค่าหอนั่นเอง หอของเรานะคะจะมี สอง แบบด้วยกันก็คือห้องเดี่ยวกับห้องคู่ ห้องเดี่ยวนะคะจะราคา หนึ่งหมื่นสองพัน หยวนต่อ หนึ่ง ปี และห้องคู่นะคะจะคนละ เก้าพัน หยวนต่อ หนึ่ง ปีค่ะ ต่อไปนะคะก็คือค่าพาสปอร์ตค่ะ ถ้าสมมติว่าใครมีพาสปอร์ตอยู่แล้วนะคะ และยังไม่หมดอายุเนี่ยก็สามารถใช้ได้ แต่ก็อยากจะแนะนำว่าถ้าสมมติว่ามันใกล้หมดอายุมากๆแล้วนะคะ แบบปีหนึ่งสองปีอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ทำใหม่ไปเลยนะคะ ค่าพาสปอร์ต หนึ่งพัน บาทแบบ ห้า ปีนะคะ แนะนำให้ทำใหม่เพราะว่าอะไร ก็คือถ้าสมมติว่าเรามาเรียน สอง ปีที่จีนใช่ไหม แล้วถ้าเราพาสปอร์ตเราหมดอายุระหว่างที่เราอยู่ที่จีนนะคะทุกคน มันก็จะแบบยุ่งยากนิดนึง คือเราต้องแบบว่าไปสถานทูตอะไรเงี้ยเพื่อแบบไปต่อพาสปอร์ต ดังนั้นถ้าเป็นไปได้แล้วมันมันใกล้หมดอายุแล้วก็คือทำใหม่ทำใหม่ไปเลยนะคะ โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือค่าทำวีซ่านั่นเอง ค่าทำวีซ่านะคะ อันนี้ไปถามรุ่นน้องมาเพราะว่ารุ่นตัวเองจำไม่ได้แล้วก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ รุ่นล่าสุดก็คือเราเอาเอกสารของเราอะไปทำที่สถานกงสุลที่ขอนแก่นนะคะ ก็จะประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นค่าตั๋วเครื่องบินค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ จากกรุงเทพมาที่ฉงชิ่งเนี่ย ตั๋วเครื่องบินก็จะประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนั่นเองค่ะ อย่างต่อมานะคะก็คือค่าตรวจสุขภาพค่ะ ซึ่งค่าตรวจสุขภาพนะคะจะประมาณ หกสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ หยวนนะคะ ก็แล้วแต่คนเนาะ คือตอนที่ปิมเข้ามา มันแบบแต่ละคนตรวจไม่เท่ากัน แต่ว่ารุ่นน้องล่าสุดนะคะ ก็คือตรวจพร้อมกันไปเลย แล้วก็ราคาประมาณ สี่ร้อย กว่าๆเท่ากันทุกคนดังนั้นนะคะ ก็ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็คือค่า resident permit นะคะ หลังจากที่เรามาถึงที่จีนแล้วนะคะ เราก็ต้องไปทำ resident permit ซึ่งก็จะประมาณ แปดร้อย หยวนค่ะ นอกจากค่า resident permit แล้วนะคะ ก็จะมีค่าถ่ายรูป resident permit เหมือนกันอีก สามสิบห้า หยวนค่ะ แล้วก็มีประกันสุขภาพนะคะ ประกันสุขภาพคนละ แปดร้อย หยวน อันนี้จ่ายเป็นปีนะคะ หนึ่ง ปีจ่าย แปดร้อย หยวน อย่างต่อมานะคะก็คือค่าโทรศัพท์ พอเรามาถึงปุ๊บเราก็ซื้อซิม ซิม ครั้งแรกนะคะ หนึ่งร้อย หยวน แล้วก็หลังจากนั้นก็จะจ่ายเป็นเดือนเดือนละ สามสิบเก้าถึงห้าสิบเก้า หยวนนะคะ อย่างต่อมานะคะก็คือค่าหนังสือนะคะ ค่าหนังสือเนี่ยก็จะจ่ายเป็นเทอมเนาะ ก็คือแต่ละเทอมก็จะไม่เท่ากันประมาณ สี่ร้อย หยวนบวกลบ แล้วก็จะมีค่าเปิดธนาคารนะคะ สิบ หยวน ต่อไปนะคะจะเป็นค่าน้ำกับค่าไฟเนาะ ค่าน้ำค่าไฟเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะมีให้เราอยู่แล้วนะคะ เราไม่ต้องเสียเพิ่ม ถ้าเราไม่ได้ใช้เกินนะ แต่ถ้าเราใช้เกินเราก็ต้องไปเพิ่มเงินนะคะ อย่างเช่น ค่าไฟเนี่ยสมมุติว่ามันมี สามสิบ วันใช่ไหมหนึ่งเดือนอะแล้วแบบผ่านไปแค่ สิบ วันแล้วไฟเราหมดแล้วมันแบบตัดปึ้ง เราต้องเอาเงินของเรานะคะ ไปเติมไฟในอาจจะเติมสัก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หยวนอะไรก็แล้วแต่เรา แต่ถ้าเราใช้ไม่เกินก็คือไม่ต้องไม่ต้องจ่ายนะคะ ค่าน้ำค่าน้ำเนี่ยก็คือเติมฟรีนะคะ น้ำอุ่น ถ้าเป็นน้ำน้ำธรรมดาน้ำเย็นเนี่ยก็คือมีอยู่แล้วใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าน้ำอุ่นก็คือเขาจะมีบัตรให้เรา ซึ่งบัตรใบนี้นะคะ เราสามารถไปเติมน้ำได้ทุกวันที่ ยี่สิบหก แล้วก็ถึงวันที่หนึ่งของทุกๆเดือนนะคะ เติมฟรี แล้วก็จะเป็นเรื่องของค่าครองชีพนะคะ จากที่ทำถามเพื่อนๆมาก็จะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทบวกลบนะคะ สองพัน หยวนบวกลบนะคะ อาจจะ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน หรือไม่ก็แบบ แปดพัน ก็แล้วแต่ แล้วแต่คนนะคะ ก็อาจจะมาลองใช้ชีวิตดูสักเดือนนึงก่อนก็ได้ว่าแบบ เอ้ย เราใช้ประมาณเท่าไหร่ ในเรื่องของอาหารเริ่มต้นที่ประมาณ สิบสาม หยวนจนถึง ยี่สิบ หยวน อันนี้ก็จะเป็นอาหารแบบราดแกงนะคะ เป็นเหมือนแบบข้าวเป็นอย่างๆอะไรเงี้ย ประมาณ สิบสามถึงยี่สิบ แต่ถ้าเป็นกับข้าวแบบเป็นจานๆแบบว่าเขาเรียกมันเอาแบบเป็นใหญ่ๆแล้วมากินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะประมาณ ยี่สิบ หยวนขึ้นไปประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเป็นแบบภายนอกการเดินทางใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะถูกเลยค่าเดินทางเนาะ นั่งรถในมอรถแบบเหมือนรถสวนสัตว์อะ <laughs> ทุกคน รถอันนี้ก็ประมาณหนึ่งหยวน หนึ่งหยวน หนึ่งครั้งนะคะ ขึ้นตลอดสายเนี่ยหนึ่งหยวน ถ้าเป็นรถไฟใต้ดินเนี่ยจะเริ่มต้นที่สองหยวน แล้วก็มากสุดที่เจ็ดหยวนนะคะ ไม่ว่าจะสมมติไกลมากๆเลยก็คือเจ็ดหยวน ถ้าใกล้ๆก็คือสองหยวน กับถ้าเป็นรถเมล์นะคะ ก็จะประมาณสองหยวนตลอดสายค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะคะสำหรับการมาเรียนที่ประเทศจีนช่วงปีสองปีสาม ซึ่งบางอย่างนะคะก็จ่ายเป็นปีก็ลองคิดไปว่าสองปีเนี่ยมันก็ต้องคูณสองใช่ไหมว่ามันจะประมาณเท่าไหร่ ส่วนตัวเรานะคะ เราคิดว่าสองปีเนี่ยประมาณ ห้าถึงหกแสนบาทนะคะ ค่าใช้จ่ายก็อาจจะเยอะนิดนึง แต่ว่าแบบมันก็ได้ประสบการณ์ดีๆกลับไป ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หรือว่า ผู้ปกครองที่ว่าสนใจในเอกภาษาจีนแผน B นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่คนที่มาดูทุกคนนะคะ ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้ามีคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าจะทักส่วนตัวมาก็ได้นะคะ ยินดีตอบมากๆค่ะ คลิปนี้พิมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ